โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ไอ ดี เอส วี สามร้อยสิบสาม ครับ พลังนะครับ สองล้านหนึ่งแสน เลเวล แปดสิบสอง อันดับรันประลอง เจ็ดสิบสาม ท็อปร้อยนะครับผม ขอเปิดตัวฟรีครับ โอเคครับ ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ โซนิก ทัตสึมุกิ คาบุโตะ วัคซีนแมน พุริพุริซันเนอร์ ราชาใต้ดิน แทงท็อปมาสเตอร์ เด็ก เกริวกันซุป อะตอมิก ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ มีสี่เทพอย่าง ทัต ด้วง เด็ก อะตอมนะครับ ถือว่าโกงมากๆเลยครับ ถ้ามีสี่ตัวนี้ ไปดูของทัตนะครับ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว อุปกรณ์ก็ใส่เซตโจมตีความเร็วไปนะครับผม บอลทองโจมตีความเร็วเหมือนกันครับ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสามดาว คาบุโตะ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว เป็นเซตสูตรสะท้อนนะครับผม เด็กความเร็วนะครับผม ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว อะตอมิก ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว เซตอย่างนี้เลยครับ เลือดนะครับผม พุริพุริซันเนอร์ครับ เซตป่าเถื่อนครับผม ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสามดาว ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะไปดวลกับเพื่อนในกิลด์นะครับผม เพื่อให้ได้เห็น skill กันชัดๆครับโอเคครับ มาที่เด็กนะครับ เด็กเปิดก่อนนะครับผม สตันหน้ากากหวานไปครับ ฟูกิพลังจิตทะลวงครับ เอ้ย ทัตสึมากิครับ พูดผิด ทีมเขาเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดนะครับ บนท้องไปอีกครับ เขาเหลือสี่ตัวนะครับ อะตอมิกปาดไปครับ อือหือ พุริพุริซันเนอร์เราการครับ โอ้โห จบไปแล้วครับผม one turn kill ครับ มีแต่พลังเยอะๆเลยนะครับในกิลด์เนี่ย สู้ไปก็ไม่ชนะครับ อ่ะ ลองดูคนนี้ครับ สองล้านหก เราแค่สองล้านหนึ่งนะครับ มาถึงที่เด็กเปิดก่อนครับ สตันด้วงไปได้ครับผม ทัดต่อไหม พลังจิตทะลวงไปครับ กระดูกหักสองตัวครับ มาท้องอันตีไปครับ โอเค เขาเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดนะครับ ทีมเขา อะตอมิกปาดไปครับ แต่ทีมเขาก็ยังไม่ตายสักตัวนะครับ พูลิพูลิเซเนอร์ อันตีไป ตายไปสองครับผม เดี๋ยวโดนด้วงสะท้อนตายครับ โอเค เก็บไปสองนะครับ เดี๋ยวด้วงสะท้อน จรวดอันลอย พี่ดาร์กชายนะครับผม ทัดอันติไปครับ อะตอมิกปาดไปครับผม โอเคครับ พลังห่างกัน ห้าแสน ก็ชนะอยู่นะครับผม โอเคครับ ไอ ดี นี้ขายที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีสีเทพ ท็อปร้อย สามร้อยห้าสิบ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ